สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าได้ของเล่นอะไรมาเล่นอีกเนาะนี่เนาะ ฮะ ของเล่นใหม่นี่มานี่
จักแล้วไม่รู้
ทำไมไม่ออกกัน
แบบนี้
ซ่อมรถเกี่ยวใกล้เสร็จแล้วนะคะพรุ่งนี้จะไปเกี่ยวของเจ้าของ30 ไร่ เจ้าสุดท้าย แต่ว่าวันนี้ เกี่ยวของเจ้าของน่ะลงทุนทำอะไรนะพ่อแต่แกเขาเรียกอะไรนะ กระบะหกล้อใหม่เพราะว่าติดตะแกรงไม่ให้เขาไม่ทกเพราะว่าจะใส่เอารถเจ้าของใส่เขา ลงทุนทุกอย่าง แต่ว่าไอ้ของเจ้าของมันจะเป็นหน้าปังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเขาอยากจะเปลี่ยนนิ้วเองเนาะ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนนิ้วเดี๋ยวมันจะตีไม่ออกเดี๋ยวมันจะร่วงหลาย ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะคะนี่ พ่อก็เปลี่ยนเสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้กีทาสี ตะแกรงเพื่อจะไม่ให้ขึ้นสนิม ได้ของเล่นมาใหม่ขอทดลองเป็นไงของเล่น ชื่นชอบ ซื้อมาจากบาทเนี้ยนี่
300 กว่า
300 กว่า โอ้ เป็นไง ลองพ่นเนี่ย ลองพ่นนี่ลองพ่น นู่นน่ะนู่นน่ะ จะได้เห็นชัดๆนั่นแหละ นี่เนาะ เอา อ๋อแม่ของเล่นใหม่พ่อ
เดี๋ยวนี้เลย
อ๋อล่าสุดทุกคนกว่าจะได้ออกเกี่ยวข้าวได้ของเล่นใหม่อีกแล้ว โอ้ สีอะไรนั่นสีเทา ชอบสีเทานี่ ฮะ
คนพอมัน
คนพ่อแม่สนิมคืน แทนที่จะพ่นก่อนติดเด้อันนี้ติดก่อนพ่นติดเราค่อยพ่น
เดี๋ยวมันคนสีแดง
อ๋อดีแล้วไม่พ่นสีแดงอู้มีการขู่ลูกนะคะกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างรถไถว่าจะไปขุดมันรถไถก็เสีย ว่าจะไปเกี่ยวข้าวก็ต้องเปลี่ยนนิ้ว ว่าจะเอารถไปใส่ข้าวต้องติดตะแกรงใหม่ใส่อะไรนะใส่ผ้าดังเหมือนเขาไม่ได้เด้ติดตะแกรงใหม่ต้องทำดีๆเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊ใหญ่บนนะคะท่านประธานบนใช่ไหมท่านประธาน วันนี้เพราะใครเป็นแบบนี้บ้างจ้าหาแต่ของเล่นใหม่ ส่วนแม่นะคะ ก็ลูกวันนี้ ทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิมต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมเจ๊เจ๊